มันคือรถที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดในต้นยุค 2000 มันคือรถที่เป็นความฝันของเด็กผู้ชายทั่วโลก และมันก็ยังเป็นผลงานชิ้นยอดจากแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากอิตาลี ขอเชิญพบกับประวัติศาสตร์ Ducati 999 สุดยอด Superbike ที่ดีไซน์อมตะตลอดกาล ในช่วงยุค 90 เรียกได้ว่ามันคือปีทองของ sport bike เลยก็ว่าได้ ซึ่งผลพวงจากการแข่งขันในการพัฒนาเทคโนโลยีของรถมอเตอร์ไซค์ในช่วง 80 นั้น ทำให้การส่งผ่านเทคโนโลยีมาในช่วง 90 จึงเกิดมีรถมอเตอร์ไซค์ที่มีชื่อเสียงมากมาย ไม่ว่าจะเป็น CBR 1100 Super Blackbird ตัวตึงแห่งยุค หรือ ZX9 ตัวจี๊ดขวัญใจวัยรุ่น ที่จุดกระแสการขี่รถสปอร์ตแบบ street use หรือรถในตำนานอย่าง GSXR 1300 Hayabusa ที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงปี 1999 แต่ในยุคนั้นก็ยังมีรถอีกหนึ่งคัน ที่เปรียบเสมือน iconic แห่งยุค 90 และเปรียบดั่งเฟอร์รารี่แห่งวงการสองล้อ นั่นคือ Ducati 916 นั่นเอง ในยุคนั้นเรียกได้ว่าใครที่มีรถรุ่นนี้อยู่ในครอบครอง แสดงว่าต้องเป็นคนที่มีฐานะอยู่พอสมควรครับ ด้วยรูปลักษณ์ของตัวรถ และก็ขนาดที่ปราดเปรียว พร้อมชุด fairing สีแดงสด ที่ไม่ว่าจะขับไปทางไหน ก็จะต้องมีคนคอยจ้องมองมาที่ผู้ขับขี่อยู่ตลอด ซึ่งความสำเร็จนี้ส่งผลมาให้ Ducati 998 นั้น ถูกนำไปใช้ในภาพยนตร์ The Matrix และทำให้รถรุ่นนี้มันมีชื่อเสียงขึ้นมาเป็นอย่างมาก และด้วยความสำเร็จนี้ Ducati ก็ไม่นิ่งนอนใจ ที่จะพัฒนารถซูเปอร์ไบค์คันต่อไปให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และพอเข้าสู่ต้นปี 2000 การแข่งขันในการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์ไบค์ก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียว เพราะในตอนนั้นเรียกได้ว่ามีรถหลายคันที่ค่อนข้างจะเป็นตัวจี๊ด ไม่ว่าจะเป็น YZF-R1 รถซูเปอร์ไบค์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคลาสพันที่มีน้ำหนักเบาที่สุด หรือ ZX12 รถถือเรียกได้ว่าแรงที่สุดในยุคนั้น ซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับ Ducati แต่แน่นอนครับว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดค่ายรถจากอิตาลี ที่ทำรถแรงและเขย่าวงการมาตลอด มีหรือจะปล่อยให้รถซูเปอร์ไบค์จากค่ายอื่นมาหยามหน้า และในปี 2003 Ducati ก็ได้มีการเปิดตัวรถคันใหม่แกะกล่อง ซึ่งมันก็คือ Ducati 999 นั่นเอง โดยการมาครั้งนี้มันได้ถูกยกเครื่องใหม่แทบจะทั้งหมด แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์หลายอย่างเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โครงแบบเหล็กถัก ซึ่ง Superbike ในยุคนั้นแทบจะไม่มีแบรนด์ไหนใช้กันเลยครับ เพราะขั้นตอนในการผลิตมันทำได้ยากกว่านั่นเอง และเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์แบบ V ที่วางเอนไปข้างหน้าแบบ 90 องศา หรือที่สาวกดูคาติทั่วโลกให้ชื่อเรียกไว้ว่า L-Twin ก็ได้ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีก ซึ่งทีมงานได้มีการปรับปรุงให้มันเหมาะกับแนวทางของรถ sport bike มากยิ่งขึ้น ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ 998 ซีซี 140 แรงม้าที่ 9,750 รอบ แต่ที่เด็ดของมันก็คือวาล์วแบบ Desmodromic ที่จะทำงานคล้ายๆกับระบบวาล์วแปรผัน ซึ่งจะตัดสปริงวาล์วออกไป แล้วแทนที่ด้วยระบบกลไกของ Desmodromic นั่นเอง เพราะก่อนหน้านี้เราก็มักจะรู้กันนะครับว่ารถที่มีจำนวนสูบน้อยเนี่ยจะมีแรงบิดรอบต้นซะส่วนใหญ่ แต่ระบบวาล์วแบบ Desmodromic จะช่วยให้การเปิดวาล์วในรอบปลายของรถดูคาตินั้นทำงานได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น จึงทำให้ไม่มีอาการวาล์วลอยในรอบเครื่องยนต์สูงๆนั่นเอง โดยให้ชื่อกับเครื่องยนต์ลูกนี้ว่า Testastretta ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้น ทางดูคาติก็พัฒนาให้รถคันนี้สมบูรณ์แบบมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นชุดเกียร์ที่ขี่สนุกมากยิ่งขึ้น หลักอากาศพลศาสตร์หรือ Aerodynamic ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด และมันมีน้ำหนักตัวแค่ 186 กิโลกรัม ซึ่งน้อยกว่า YZF R1 ที่ในช่วงนั้นออกมาขิงว่าเป็นรถ Superbike ที่น้ำหนักเบาที่สุดซะอีก แต่ก็เข้าใจได้ครับว่ารถ2สูบเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีน้ำหนักที่เบากว่า แต่ดูคาติไม่ได้ออกแบบรถคันนี้มาเพื่อขี่บนถนนอย่างเดียวครับ เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของ 999 มันคือการลงแข่งในรายการต่างๆนั่นเอง โดยในระหว่างพัฒนาดูคาติได้มีการปรับแต่งรถให้เหมาะสมที่จะเข้าแข่งขันมากที่สุด โดยการทำรถนั้นอิงจากกติกาของ FIM หรือ Federation of International Motorcycling เป็นหลัก ถึงสเปคโดยรวมอาจจะสู้รถในคลาสเดียวกันอย่าง YZF R1 ไม่ได้ แต่ด้วยการออกแบบที่ทำให้เข้ากับการขับขี่แบบ Racing จึงทำให้ดูคาติ 999 นั้นโลดแล่นในสนามได้อย่างสมศักดิ์ศรี และสามารถเอาชนะในรายการแข่ง Superbike World Championship ในปี 2003 2004 และ 2006 มาได้ แต่เมื่อพูดถึงในการใช้งานแบบ street use มันกลับกลายเป็นรถที่ถูกกระแสรถญี่ปุ่นกลบเอาซะจนหมด ถึงแม้ว่าดูคาติ 999 จะมีการพัฒนามาอย่างดี งานประกอบที่เนียบ รูปร่างหน้าตาที่มันดูหล่อเหลาเอาการ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคามันค่อนข้างที่จะแพงกว่ารถญี่ปุ่นถึง 1 เท่าตัวกันเลยทีเดียว เพราะในฐานะ user แล้ว การที่เราจะต้องลงทุนเพื่อซื้อรถที่สเปคโดยรวมไม่สามารถสู้รถญี่ปุ่นได้นั้น เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ คนจึงหันไปเล่นรถสปอร์ต4สูบจากทางญี่ปุ่นกันหมด ปล่อยให้ดูคาติ 999 เป็นรถสำหรับคนที่มีกระตังเขาเล่นกัน แต่นิตยสารในช่วงนั้นต่างยกให้มันเป็นรถในฝันของเหล่าวัยรุ่นและเด็กๆ ที่ชื่นชอบซูเปอร์ไบค์ในช่วงนั้นเลย ซึ่งทาง Auto Street ก็คือหนึ่งในนั้นครับ ยิ่ง Ducati 999R สีแดงคาดลายสติกเกอร์ซีล็อกสีขาว มันคืออะไรที่เป็นภาพจำเอามากๆ ซึ่งในภายหลังจะมีรุ่น Ducati 999S ที่จะมาพร้อมกับแพ็กเกจชุดแต่ง ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสะเทือนจาก Öhlins ล้อแต่งที่เบาขึ้น และท่อไอเสียจาก Termignoni ที่จะเพิ่มแรงม้าขึ้นมา 1 ตัว และแรงบิดที่เพิ่มมาจากเดิมที่มี 108.9 นิวตันเมตร ขยับมาที่ 111.8 นิวตันเมตร ซึ่งแน่นอนว่าราคาก็เพิ่มตามไปด้วยครับ และในปี 2006 ก็ได้เปิดตัว Ducati 999R ที่มันกลายเป็นธรรมเนียมของ Ducati ไปแล้วครับ ว่ารถซูเปอร์ไบค์จากค่ายจะมี 3 เกรด นั่นคือ Standard รุ่น S แล้วก็ R โดย 999R นั้นจะมีพื้นฐานเดียวกับ 999S แต่จะมีการปรับจูนเครื่องใหม่ ซึ่งแรงม้าจะขยับไปที่ 145 แรงม้า และแรงบิดที่ 116 นิวตันเมตร ในส่วนของน้ำหนักเดิมที่รถทำได้คือ 186 กิโลกรัม แต่ 999R นั้นมีการปรับปรุงชิ้นส่วน part ต่างๆ จึงทำให้น้ำหนักลดลงไปอยู่ที่ 181 กิโลกรัม และที่โหดที่สุดคือมันมาพร้อมกับระบบท่อแบบ Race System จาก Termignoni พ่วงกับกล่อง Racing ECU นั่นเอง แน่นอนว่าสเปคตัวรถจัดเต็ม และรหัส R Racing แบบนี้ มันก็จะมาพร้อมกับราคาที่เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งเท่าจากตัวรถ standard กันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นรถที่เหมาะกับอภิมหาสุลต่านอย่างแท้จริง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของรถสปอร์ตจากค่ายดูคาติเท่านั้นครับ ในบ้านเรารถรุ่นนี้อาจจะไม่ค่อยนิยมนัก เรียกได้ว่าเป็นรถสำหรับกลุ่มตลาดเล็กๆเลยด้วยซ้ำครับ เนื่องจากราคาที่โหดร้าย ซึ่งยุคนั้นหากคุณอยากจะขี่บิ๊กไบค์ดูคาติ แน่นอนว่าจะต้องถือเงินไว้หลักล้าน เพื่อที่จะได้มันมาครอบครอง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันคือหนึ่งในรถระดับตำนานที่มีดีไซน์ค่อนข้างจะสวยงาม แม้จะผ่านมา 20 ปี แต่ก็ยังให้กลิ่นอายของความสปอร์ตอย่างเต็มที่ และเป็นอีกหนึ่งความฝันที่จุดประกายความชอบรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กที่เติบโตมาในช่วงต้นปี 2000 และยังเป็นจุดเริ่มต้น DNA ที่ส่งต่อมาถึง 1098 1199 จนกระทั่ง V4 และเป็นซูเปอร์ไบค์ที่เป็น iconic ของรถ sport bike อีกหนึ่งคันของโลก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความฝันหรือความทรงจำที่เกี่ยวกับ Ducati 999 ยังไง สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และถึงแม้รถในสมัยนี้จะมีระบบที่ล้ำสมัยกว่ารถรุ่นก่อน แต่การขับขี่ที่คำนึงถึงความปลอดภัยควรเป็นสิ่งที่ต้องมีทุกยุคทุกสมัยครับ และอย่าลืมกดติดตาม Auto Street หากชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ